และถ้าหากใครยังบอกว่าอุ้ยทำแค่งานน่ารำคาญทำนานอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ผมยังมี ultimate ที่ผมปิดเป็นความลับนะครับ คือผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกให้ทุกคนรู้นะครับ ultimate การแก้เบื่อนั้นก็คือคำเตือนคลิปนี้มีประโยชน์แบบมีประโยชน์โคตรๆเลย กับสบายดีทุกคนกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องจันดีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Genshin Impact วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อเล่น Genshin ยังไงไม่ให้น่าเบื่อตอนที่เราไม่มีอะไรทำแล้ว คือแบบตอนที่เราทำเคลทำอะไรจนหมดไม่มีอะไรทำแล้วเราเล่นยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะครับ คลิปนี้สำคัญกับคนที่แบบว่าเบื่อเบื่อเบื่อง่ายนะครับสำคัญนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องวิธีที่หนึ่งนั่นก็คือเราก็ต้องอ่าคลิกตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละเออทำแบบผมนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเอาใครก็ได้มาคลิกตีๆแบบนี้ ใช่ นี่แหละคือวิธีแก้เบื่ออีกหนึ่งวิธี สามารถเอาวิธีนี้ไปทำได้อะปึ๊บอะปึ๊บอะชึบอะชึบอืมอย่างสวยชึบชึบชึบอืมชึบชึบอืมอืมโอ้โห ไม่น่าเสียเวลามาดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งทิ้งอายากาศไปอายากาศจริงแล้วอายากาศจริงแล้ว วิธีต่อมาก็คือหาอะไรทำหาคอนเทนต์ทำลงช่อง TikTok หรือช่องอะไรก็ได้ อย่างเช่นไฮไลท์แบบนี้ โอ้โห เสียเวลาจะเป่งต้องมานั่งตัดต่ออีกเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป วิธีนี้ต้องได้ผลแน่นอน ผมเชื่อเลย นั่นก็คือวิธีการเข้าไปตีมอนตีบอสกับเพื่อน เออภาวนาให้เพื่อนรับเถอะเออรับเถอะเออมนูมนูต้องรับต้องรับต้องรับรับเถอะรับเถอะคนดูจะไปอยู่แล้วรับเถอะรับเถอะรับเถอะเออ อย่างนี้แหละ และวิธีนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว การแก้เบื่อที่ดีที่สุดก็คือการเล่นวายกกนโผกับเพื่อนนั่นเอง ไปตีบอสตีมอนหรือฟาร์มอะไรก็ได้ เล่นกับเพื่อนทำกับเพื่อน นี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ขิงเพื่อน
命ずる。
ไปตีบอสตีมอนกับเพื่อนนี่แหละคือวิธีที่แก้เบื่อที่ดีที่สุด
踊りなさい。表層よ、化身となれ。桜吹雪。失礼。
แต่ถ้าหากใครบอกว่าเสียเวลาอยากทำเคลอยากทำของตัวเองแล้วก็ออกจากระบบซะ แล้วก็เข้าบัญชีที่สร้างใหม่ซะ และตอนนี้เราก็มีเคลทำให้ตั้งเยอะตั้งแยะ เคลอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เคลเทพเจ้า เคลโลก เคลอะไรก็เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราก็เริ่มทำเคลกันเถอะ
呪言直律令。部外者禁止。風雪の縮図。
来光意図美しきかな。直、律令、呪言。
และถ้าหากใครยังบอกว่าอุ้ยทำแค่งานน่ารำคาญทำนานอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ผมยังมี ultimate ที่ผมปิดเป็นความลับนะครับ คือผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกให้ทุกคนรู้นะครับ ultimate การแก้เบื่อนั้นก็คือออกเกมซะเหอะมาถึงตอนนี้แล้วทุกคนก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าคลิปนี้โคตรจะมีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปมีประโยชน์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ